การเปลี่ยนข้อมูลวิดีโอให้ตรงตามกฎหมายใหม่ COPPA Made for Kids ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้จะมาแก้ไขวิดีโอในช่อง YouTube กันนะครับ เพราะตอนนี้มีกฎหมายใหม่ แจ้งเข้ามาในอีเมลนะครับ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับช่องเด็กนะครับ ต้องไปแก้ไขนะครับ ซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยการเข้าไปที่ YouTube Studio นะครับ ก็สามารถศึกษาได้จากตัว i ที่อยู่ด้านขวาบนนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำคลิปสอนมาแล้วนะครับว่าวิธีการใช้งานยังไงครับคลิปนี้ก็ขอข้ามวิธีการเข้ามานะครับ ก็มาเข้าที่ YouTube Studio นะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ จากนั้นก็ไปเลือกวิดีโอนะครับที่จะทำการแก้ไขนะครับ ก็เลือกไปนะครับ วิธีแรกนะครับสามารถแก้ไขภายในวิดีโอได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมีเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงกลางจอนะครับ This is video made for kids ไหม ถ้าพี่ๆหรือเพื่อนๆนะครับทำช่องเกี่ยวกับเด็ก ก็ควรติ๊ก yes ไปนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่องเกี่ยวกับเด็กนะ สามารถไปศึกษาได้ก็ learn more นะครับ ว่าช่องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยครับ มันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ก็กดแปลไทยไปนะครับ ตรงนี้สามารถแปลไทยได้นะนะครับ ตรงเนี้ยก็แปลไปอ่านไปนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับแต่ถ้าช่องของเพื่อนๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเด็กนะครับ ก็กด no ไปนะครับ no made for kids ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อหารุนแรงนะครับ เกี่ยวกับพวกยุทโธปกรณ์อาวุธหรือว่าอะไรนะครับ ให้กด yes ข้างบนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับพวกสินค้าพวกอะไรที่เกี่ยวกับ 18 บวกนะครับ ก็ให้กด no ไปนะครับ กดข้างล่างนะครับ ตัวนี้ครับ no don't แล้วก็กด save ไปนะครับ อันนี้คือวิธีการแรกนะครับ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็แก้ไขนะครับอันนี้ไม่เซฟนะครับ ไม่เซฟนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับ กดที่ตัวเลือกวิดีโอทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ครับ เลือกแบบกลุ่มนะครับ ซึ่งสามารถแก้ไขแบบเยอะๆได้นะ เพราะว่าบางทีช่องพี่ๆบางคนมี100กว่าวิดีโอนะครับ ก็กดเลือกตรงนี้ไปนะครับ ของผมก็ตอนนี้ก็มีประมาณ 70 วิดีโอแล้ว <laughs> จะมาคลิกทีละอันก็ไม่ไหวนะครับ ก็กดเลือกไปทั้งหมดนะครับ แล้วกด edit นะครับ แล้วไปเลือกที่ audience นะครับ พอเลือกที่ audience นะครับ ก็จะมีถามนะครับว่าเป็นช่องเด็กไหม ถ้าใช่ก็กดใช่ไปนะครับ แล้วกดอัปเดตวิดีโอนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็กด no นะครับ แล้วไปเลือกข้างล่างนะครับว่าตรงตามเงื่อนไขอะไรไหม ถ้าเป็นช่องเกี่ยวกับ Variety ทั่วไปนะครับ แต่อาจจะมีเรทบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่รุนแรงนักก็เป็น no ไปนะครับ แต่ถ้าเกี่ยวกับความรุนแรงแบบโอ้ดุดันมากก็เป็น yes ไปนะครับ แล้วกดอัปเดต all นะครับ เท่านั้นเอง ถ้าเวลาอัปเดตไปแล้วนะครับ ถ้าเราไปกดตัวคลาสสิกนะครับ แล้วกด skip ไปนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้วิดีโอ ตอนนี้ครับ ถ้าด้านหลังตรงวิวตรงข้างหลังนี่ครับ เป็นสีเหลืองเมื่อไหร่ครับ แปลว่าวิดีโอนั้นน่ะจะไม่สามารถได้ค่าโฆษณานะครับ ตัวเหลืองๆนี่ครับ ข้างล่างข้างหลังตรงวิวนะครับ แต่ของผมได้เซตปกติไว้หมดแล้วครับ เพราะว่า <laughs> ช่องผมนี่ไม่ได้รุนแรงอะไรเลยครับ สอนงานทีมงานครับ สอนทีมงานไปบางทีทีมงานก็ไปมาดูแล้วก็มาบ่นบอกว่าไม่มีสอนสอนมาเนี่ย 71 คลิปแล้วเนี่ยมาฟังบ้าง <laughs> ว่าไปนั่นเนอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ โอเค ก็กดเข้าไปที่แดชบอร์ดครับ ก็หน้าปกตินะครับ ถ้าแก้ไขเป็นถ้าเป็นช่อง Kids ตรงข้างล่างเนี้ยครับ จะเป็นช่อง for kids นะครับ ตรงเนี้ยตรง public นะ ตรงข้างล่างเนี้ย public ตรงเนี้ย แต่ถ้าเป็น 18 บวกก็จะเขียนเน้นๆเลยครับ 18 บวก นั่นเองนะ โอเค ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆได้เมลก็ไปอ่านนะครับ อันนี้ไปอ่านกันเองนะครับ ไม่แปล <laughs> ถ้าจะยาวเนาะ ก็ไปลองศึกษาดูนะครับ โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝันดีครับ